สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตื่นหรือยัง โตเกียวตื่นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันนะ โอเคไหม ทำไมตีพุงบัดนี้ ทำไมตีพุงน้อยๆนี่ อืม สวัสดีครับผมตอนเช้า เก้าโมงเช้าพอเสียน้ำให้ได้บาทนี่ เก้าโมงเช้าพอเสียน้ำให้ได้บาทนี่ อย่าโชว์อย่าโชว์ไหลอย่าโชว์ไหล อย่าเชื่อไหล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 เนี่ย เนี่ยจะดื้อหน่อยนี่จะดื้อหน่อยนี่ อืม อาจิ๋ว อาจิ๋ว อืม อาจิ๋วอาจิ๋วเพื่อเต็มละ สภาพคุณพ่อ เดี๋ยววันนี้พ่อจะไปตัดผมเนี่ย วันนี้พ่อจะไปตัดผมเนี่ยวันนี้นะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ